อันตรธานห้าอย่างซึ่งเป็น มติของอรรถกถาจารย์ของลังกานะครับ ก็เชื่อว่าหลังจาก ห้าพัน ปีเนี่ยพระพุทธศาสนาพระพุทธศาสนานี่ก็จะอันตรธานหายไปนะครับโดยแบ่งเป็นช่วง ห้าช่วงช่วงละ หนึ่งพัน ปีนะครับ หนึ่งพัน ปี หนึ่งพัน ปีแรก ก็เป็นปฏิเวท อันตรธานหรือปฏิเวทอันตรธาน ก็คือการบรรลุมรรคผลนิพพานเนี่ยก็จะหมดไป พันปีพันปีที่สองก็เป็น ปฏิปติอันตรธานนะครับก็คือ การปฏิบัติเพื่อการ บรรลุมรรคผลนิพพานนี่ก็หมดไป อันที่สามก็คือเป็นปริยัติ อันตรธานก็คือการศึกษาเล่าเรียน พระธรรม พระวินัยนี่ก็จะหมดไป พอพันปีที่สี่ ก็เป็น ลิงคะอันตรธานก็คือการอันตรธานของเพศเพศพระภิกษุก็จะหมดไป พันปีที่ห้าก็คือ เป็น ธาตุ อันตรธานหรือธาตุอันตรธานก็คือพระธาตุก็จะหายไป ก็เป็น สิ่งที่กำหนด ถึงความ สิ้นไปของพระพุทธศาสนาในโลกอย่างสมบูรณ์นะครับในพระไตรปิฎกก็ไม่ได้มีกล่าวตรงนี้ไว้แล้วก็ยิ่งไปกว่านั้นก็คือ เมื่อกำหนดว่า ห้าพัน ปี พระพุทธศาสนาจะอันตรธานเนี่ยก็จะมีการพูดถึง คำว่ากึ่งพุทธกาลก็คือ สองพันห้าร้อย ปี หลังพุทธปรินิพพานซึ่ง เมื่อไม่มีการ กำหนด ถึง การสิ้นไปของพุทธศาสนาใน ห้าพัน ปีเนี่ยคำว่ากึ่งพุทธกาล ก็ เป็นคำที่ไม่ได้มีอยู่จริงนะที่สำคัญเนี่ย พระในทางมหายานซึ่งพระถังสมจั๋งไป เชิญไปสืบค้นพระไตรปิฎกในอินเดียมาเนี่ย ก็ ไม่มีมติของอรรถกถาจารย์ในลังกา ก็เชื่อว่า คนที่เป็นมหายานนี่ก็จะไม่มีความเชื่อของการ ตั้งอยู่ของพุทธศาสนาที่อยู่ได้แค่ ห้าพัน ปีนะครับและจากการ ฉลองพุทธชยันตี สองพันห้าร้อย ปีเมื่อปี สองพันห้าร้อย เนี่ยก็ไม่มีการใช้คำว่ากึ่งพุทธกาลนะเพราะว่า กึ่งพุทธกาล ไม่ได้มีอยู่จริงนะครับเพราะว่าไม่ได้มี การตัดไว้ในพระไตรปิฎกในทางพุทธก็คือเมื่อ มีความไม่ประมาท พระสัทธรรม มีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อยู่เนี่ย ชาวพุทธไม่มีความประมาทแล้วก็สามารถที่จะ รักษาพระพุทธศาสนาได้สืบไป โดยไม่มี ข้อจำกัดของเวลา เมื่อมีความเชื่อว่าพระพุทธศาสนาจะอยู่ได้ ห้าพัน ปีเนี่ย มันก็มี ความเชื่อที่มันเพิ่มเข้ามาอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า มีการพูดกันมากว่าเมื่อ ถึงเวลา ห้าพัน ปีแล้วพระพุทธศาสนาเนี่ยไม่มีแล้วเนี่ย จะมีพระพุทธเจ้าองค์ใหม่มาอุบัติก็คือพระศรีอานซึ่ง ในความเป็นจริงเนี่ยคือระยะเวลาไม่สามารถกำหนดได้ด้วย ปีไม่สามารถกำหนดได้ด้วยตัวเลขก็คือ มันนานมากจนกระทั่งว่าไม่สามารถที่จะเขียนมาเป็นตัวเลขได้ซึ่งตัวเลข ห้าพัน เนี่ย ถ้าเทียบกับ ระยะเวลาที่จะต้องรอตามความเชื่อเนี่ย ก็คือเทียบกันไม่ได้เลยนะครับมันเป็นแค่ เศษเสี้ยวของจำนวน ปีหรือจำนวนเวลาเนี่ย ที่กำหนดว่าเมื่อถึงเวลานั้นเนี่ย จะมีพระพุทธเจ้า มาอุบัติหรือว่าเป็นยุคของพระศรีอานนะครับ